พนักงานรักษาความปลอดภัยสำนักงานคุมประพฤติ วูบหัวฟาดพื้นเสียชีวิตอนาถ ด้านอุทยานแห่งชาติเกาะช้างประกาศห้ามเล่นน้ำตกในเกาะหวั่นเกิดอันตรายเหตุฝนตกหนัก ขณะที่เรือช้างยังวางใต้ทะเลเกาะช้างไม่ได้หลังรัฐบาลสหรัฐยังไม่อนุมัติ และรายงานพิเศษการท่องเที่ยวกับการก้าวเดินสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพพิมพ์ทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมธงชัยมีทัพทีมครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดเกิดหน้ามืดเป็นลมนะครับหัวฟาดพื้นเสียชีวิตภายในห้องเช่าเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้รวมทั้งข่าวอื่นที่น่าสนใจกันครับ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร้อยตำรวจเอกจักรพันธ์เหมือนแก้ว ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่าพบผู้เสียชีวิตภายในห้องเช่าเลขที่ หกร้อยเก้าสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราดจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด ในที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวให้เช่าชั้นเดียว ภายในห้องเช่าพบผู้เสียชีวิตนอนหงาย ใส่ผ้าขนหนูเพียงชิ้นเดียว ทราบชื่อต่อมาว่านายเซนศรีวงศาอายุ หกสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หกร้อยเก้าสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ไม่มีร่องรอยบาดแผลภายนอกแต่อย่างใด สอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงทราบว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ตนเองเห็นนายเซนออกมาถางหญ้าบริเวณหน้าบ้าน จากนั้นได้กลับเข้าบ้านไปเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเตรียมตัวจะเข้าทำงานเป็นเวรยามที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดจนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ยังไม่เห็นนายเซนออกไปทำงานและปิดประตูหน้าบ้านทั้งหมดรถจักรยานยนต์ที่นายเซนขี่ออกไปทำงานทุกวันก็ยังจอดอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนย้ายไปไหนจึงได้เดินไปดูที่หลังบ้านพบว่าประตูหลังบ้านเปิดอยู่และเห็นนายเซนนอนตะแคงอยู่กับพื้นจึงเดินเข้าไปดูพบว่านายเซนนอนหายใจโรยรินจึงได้โทรศัพท์ไปแจ้งศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลตราดให้เดินทางมารับนายเซนเมื่อรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดมาถึงได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมกับช่วยปั๊มหัวใจทันทีเนื่องจากที่ประจรนายเซนเต้นอ่อนมากกระทั่งผ่านไปเกือบสามสิบนาทีไม่สามารถช่วยเหลือนายเซนได้จนเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะที่ญาติพี่น้องคาดว่านายเซนน่าจะเป็นลมจนหมดสติหรือเกิดจากอาการวูบจนหัวฟาดพื้นจนเสียชีวิตแต่ไม่ติดใจการเสียชีวิตของนายเซนแต่อย่างใดจึงได้นำศพไปฝังตามหลักศาสนาอิสลามต่อไป อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะครับสั่งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังปัญหาน้ำไหลหลากบริเวณน้ำตกทั้งสองแห่งในพื้นที่เกาะช้างครับ หลังจากที่มีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนายฉลองปันธุนาคินหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานที่กชสี่น้ำตกคลองภูได้ออกประกาศเตือนให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ตามน้ำตกต่างๆเช่นน้ำตกธารมะยมและน้ำตกคลองภูมีการเฝ้าระวังการเกิดน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณน้ำตกคลองภูที่ในปัจจุบันมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งกระแสน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขามีปริมาณมากและไหลแรงอาจจะเป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยวได้ผู้สื่อข่าวได้ไปสังเกตพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแวะเวียนเข้าไปเล่นน้ำและเดินชมธรรมชาติในบริเวณน้ำตกคลองภูกันอย่างไม่ขาดสายมีทั้งประเภทขับขี่รถจักรยานยนต์มากันเองและมากับรถตู้บริการของทางโรงแรมและรีสอร์ท ในขณะเดียวกันที่บริเวณด้านในของน้ำตกคลองภูซึ่งจะมีแอ่งน้ำอยู่หลายช่วงด้วยกันโดยเฉพาะบริเวณชั้นที่หนึ่งจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบกันเป็นพิเศษในการนั่งเล่นพักผ่อนชมบรรยากาศบนก้อนหินขนาดใหญ่และพากันลงไปเล่นน้ำในแอ่งน้ำโดยตรงจุดนี้จะมีสายน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาผ่านซอกหินลงมาแอ่งน้ำด้านล่างนับได้ว่าเป็นจุดที่สวยงามที่สุดของน้ำตกแห่งนี้และในบริเวณนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดแก่นักท่องเที่ยวจำนวน สองถึงสาม นายด้วยกัน นอกจากนี้แล้วในช่วงที่มีกระแสน้ำไหลแรงเจ้าหน้าที่ได้มีการนำเชือกไนล่อนขนาดใหญ่มาผูกยึดโยงไว้กับต้นไม้ทั้งสองด้านเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้จับยึดเหนี่ยวในการเดินข้ามไปข้ามมาเป็นการป้องกันกระแสน้ำพัดพาและการลื่นล้มอีกด้วยนายฉลองพันธุนาคินกล่าวว่าในช่วงนี้เป็นช่วง low season ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้าไปพักผ่อนบริเวณน้ำตกกันไม่มากเท่าไหร่นักแต่ก็ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ของอุทยานไปคอยดูแลตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนลงเล่นน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม นายด้วยกันเพื่อคอยสังเกตและเฝ้าระวังการเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาอย่างฉับพลันและเป็นการสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวพร้อมทั้งในปัจจุบันได้มีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวแสดงให้เห็นถึงจุดที่เป็นอันตรายอีกด้วยขณะเดียวกันสภาพทั่วไปในบริเวณน้ำตกคลองภูขนาดนี้จำนวนนักท่องเที่ยวก็ลดจำนวนลงการควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำได้อย่างทั่วถึงในส่วนของปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นบริเวณภายในน้ำตกคลองภูในขณะนี้ได้มีการตรวจสอบแล้วอย่างไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในส่วนของเรื่องการเก็บเงินเข้าไปในบริเวณน้ำตกเพิ่มขึ้นนั้นในขณะนี้ยังไม่เห็นหนังสือสั่งการลงมาที่ชัดเจนแต่ก็ปฏิบัติตามทันที
สวัสดีครับเกี่ยวกับน้ำตกคลองภูนะครับช่วงนี้ เกี่ยวกับ น้ำนะฮะ ก็ไม่เยอะเกินนะฮะเกี่ยวกับน้ำเรามีมาตรการเกี่ยว ด้านการรักษาความปลอดภัย เราได้จัดเจ้าหน้าที่นะฮะ วางไว้ตามจุดเสี่ยง บริเวณจุดคอยบริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะครับช่วงนี้เป็นช่วง low season นะฮะนักท่องเที่ยว มีเข้ามาเที่ยวชมน้ำตกเป็นจำนวนน้อยนะฮะ เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวช่วง low นะฮะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติวันละไม่ถึงร้อยคนนะฮะคนไทย มาเที่ยวเล็กน้อยนะฮะถ้าเป็นช่วงไฮ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและ มีมาวันละประมาณสองร้อยถึงสามร้อยคน ถ้าพรุ่งนี้เกี่ยวกับ น้ำจะแรง ก็ประมาณเดือน มิถุนากรกฎาสิงหานะฮะ ก็ต้องดูเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศนะฮะเกี่ยวกับ ตก ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ
จังหวัดตราดนะครับเร่งประชาสัมพันธ์เหตุผลในการชะลอโครงการเรือหลวงช้างรักทะเลตราดครับ นายนพดลศรีสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดได้ร่วมกับกองทัพเรือองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปทสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและหน่วยงานต่างๆร่วมกันดำเนินโครงการเรือหลวงช้างรักทะเลตราดเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการมุ่งอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและสร้างแหล่งดำน้ำให้กับนักท่องเที่ยว โดยจะมีการนำเรือหลวงช้างที่กองทัพเรือปลดประจำการแล้วจัดวางในพื้นที่ใต้น้ำเพื่อเป็นที่อาศัยของสัตว์ในทะเลบริเวณเกาะช้างใกล้ๆกับเกาะคุ้ม ซึ่งเดิมทีจะมีการจมเรือหลวงช้างในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแต่การดำเนินโครงการนี้ต้องชะลอออกไป เนื่องจากทางกรมกิจการพลเรือนทหารเรือแจ้งมาว่าเรือช้างเป็นเรือที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ของการใช้เรือด้วยการดำเนินโครงการเรือหลวงช้างรักทะเลตราดจะต้องได้รับความยินยอมจากรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรือช้างจะต้องรอหนังสือยินยอมจากรัฐบาลสหรัฐก่อน ทางจังหวัดจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามรายงานพิเศษการท่องเที่ยวกับการก้าวเดินสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ หก เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษการท่องเที่ยวกับการก้าวเดินสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ
เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานในประเทศสมาชิกอย่างเป็นหนึ่งเดียว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นั่นเป็นการกล่าวรายงานของนายบริสุทธิ์ประสบทรัพย์ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่กำลังกล่าวรายงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนานายบริสุทธิ์กล่าวว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนให้อาเซียนในภูมิภาคได้พัฒนาสู่ฐานการผลิตที่ใหญ่ขึ้นที่มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานในประเทศและสมาชิกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นตลาดร่วมของการส่งออกสินค้าและบริการไปสู่ตลาดโลกที่มีขนาดใหญ่ภายใต้กรอบการค้าเสรีเกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่สามารถแข่งขันกับภูมิภาคอื่นได้อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการท่องเที่ยวจะต้องรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงและรับรู้ถึงการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเมื่อรวมกันเป็นหนึ่งแล้วจะเกิดผลดีและผลเสียอย่างไรและจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อเดินหน้าธุรกิจต่อไป
คือเราคงจะทราบกันนะว่าปี สองห้าห้าแปดได้อีกสองปีกว่าข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ในกลุ่มของประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ยสิบประเทศนะฮะรวมทั้งไทยเราด้วยเนี่ยครับ ก็จะเปิดประตูเสรีทางการค้าที่เราเรียกกันว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะฮะ ซึ่งจะเป็นผลดีของการแลกเปลี่ยน สินค้าลงทุนซึ่งกันและกันนะครับในระบบผมมองโดยภาพรวมนะฮะรวมถึงว่ามันจะมีส่วนในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวซึ่งกันและกันซึ่งต่อไปเนี่ย คนไทยเราเนี่ยนะฮะจะเดินทางไปท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยก็ย่อมได้หรือว่าคนในกลุ่มประเทศอาเซียนเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย ก็ย่อมได้หรือจะมีการแลกเปลี่ยนในด้านการค้ากันในแง่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็คือในบริษัทนำเที่ยว คนในกลุ่มประเทศอาเซียนสามารถที่จะไปลงทุนในประเทศต่างๆเนี่ยได้ หรือไทยเราอาจจะไปลงทุนในสิงคโปร์ในลาวหรือในพม่าเนี่ยก็มีสิทธิ์จะลงทุนได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของเงินบริหารเนี่ยนะครับหรือเขาจะมาลงทุนในบ้านเราเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะฮะแต่ว่าแต่ว่านะฮะมีกฎบัตรอยู่นะฮะที่กำหนดตัวกำหนดอยู่ก็คือว่า ผู้บริหาร ของธุรกิจนั้นๆเนี่ยจะต้องเป็นคนในพื้นที่นั้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อผลประโยชน์ในการบริหารธุรกิจในประเทศของแต่ละประเทศกันเองนะครับทำนองเดียวกันเมื่อแรงงานทางด้าน ระดับระดับกลางคือระดับผู้จัดการหรือว่ามัคคุเทศก์ก็ดีเนี่ยที่เดินทางเข้ามาต้องการที่มาทำงานในบ้านเราเนี่ย เขาก็มีกฎบัตรในการควบคุมคือทุกประเทศจะต้องมีอนุกรรมการควบคุมวิชาชีพ คนคนนั้นจะอยู่ภายใต้กฎบัตรที่ว่าหนึ่งจะต้องมีประสบการณ์ในทำงานในการทำงานในกลุ่มประเทศอาเซียนมาเนี่ยในประเทศของตนเองเนี่ย ไม่น้อยกว่าห้าปีนะฮะแล้วก็จะต้องมาผ่านการพิจารณาของคณะคณะอนุกรรมการควบคุมวิชาชีพตรงนี้ครับถึงจะเข้ามาทำงานได้งั้นผมว่าอย่าไปตระหนกเลยฮะเพียงแต่ไปตระหนักว่าในเวลาต่อไปเมื่อประตูการค้าเสรีเปิดขึ้นแล้วเนี่ยแรงงานที่จะเข้ามาเหมือนกับที่เคยเข้ามาเนี่ยอย่างแบบเพื่อนบ้านเนี่ยฮะจากพม่าก็ดีจากลาวก็มีจากกัมพูชาก็ดีเนี่ยนั่นคือไม่ใช่กลุ่มของแรงงานที่จะไหลเข้ามาสู่หลังการเปิดประชาคมเสรีเนื่องจากว่าเรามีตัวคณะกรรมการเป็นตัวที่คอยกลั่นกรองตรงนั้นอยู่นะฮะ
ส่วนนางสาวเบญจวรรณ อามเปริงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็บอกว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้รับคือองค์ความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการปรับตัวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนว่าจะมีวิธีการอย่างไรทำอย่างไรไม่ให้ได้รับผลกระทบส่วนจังหวัดตราดจะได้รับประโยชน์จากการก้าวไปสู่ เอ อี ซี เพราะจะทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามามากขึ้น
เป็นเฉพาะด้านขึ้นนะว่าในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยทั้งภาครัฐเองนะแล้วก็ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเองเนี่ย จะต้องตั้งรับอย่างไรบ้างนะสิ่งที่ได้ความรู้ว่าสิ่งที่จะมีผลกระทบนะในเชิงบวกและเชิงลบเนี่ยมันมีอะไรแล้วทางวิทยากรเองก็คงจะให้ข้อคิดได้ว่า ควรจะที่จะเหมือนถ้ามีอุปสรรคเนี่ย จะ ป้องกันอุปสรรคนั้นอย่างไรบ้างนะคะหรือว่าในสิ่งที่มันเป็นที่เป็นโอกาสของเราเนี่ยเราจะตั้งรับมันอย่างไรบ้างเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีนะแล้วก็เป็นสิ่งซึ่ง ทำในภูมิภาคตะวันออกซึ่งมันก็เป็นเชื่อมโยงของการท่องเที่ยวของเราด้วยนะคะก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์มากนะและณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีผู้สนใจ ที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เยอะมากคืออุปสรรคมีไว้ที่จะต้องแก้นะ มันไม่มีอะไรหรอกที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพียงแต่ว่าอุปสรรคนั้นมากหรือน้อยถ้าอุปสรรคมากเราก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่ถ้าคิดว่าของตราดเองเนี่ยอุปสรรคน้อยนะความได้เปรียบโอกาสต่างๆเนี่ยสูงมากนะก็ที่คุยกันคร่าวๆว่าณวันนี้การที่ทางททเองเนี่ยไปทำการตลาดใน ในกลุ่มของอาเซียนเนี่ยเขาก็ทำมาสองสามปีแล้วนะตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็สูงขึ้นแต่นี้เราก็คงจะต้องไขว่คว้าว่า ในสิ่งที่มันเป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวในกลุ่มอาเซียนแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะเราเนี่ยในตราดเนี่ยเราจะไปเตรียมรับอย่างไรอย่างไรบ้างเพื่อให้ที่จะดึงเขาเข้ามาที่ตราด
ขณะที่ผู้ประกอบการอย่างปิติการพ่วงรอดผู้จัดการสนามบินตราดให้ความเห็นว่า
เออผมผมคิดว่ามองในภาพรวมดีกว่าครับคงไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับภาพรวมก็คือว่าการที่อาเซียนจะมีการรวมตัวกันและทำประโยชน์ได้เครือข่ายของของการลงทุนเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะฮะข้อจำกัดในเรื่องการลงทุนก็จะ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 มีการตัดทอนออกไปให้ลดแล้วก็มีความชัดเจนว่าจะทำอะไรเรื่องไหนแล้วเราสามารถลงทุนได้ผู้ประกอบการก็มีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อทำลงไปแล้วลงทุนไปแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่จะกลับเข้ามานั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่ผมว่าชาติในอาเซียนน่าจะน่าจะสามารถเชื่อมโยงจุดนี้ได้ได้เร็วที่สุดแล้วก็แล้วก็ทำแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดผมผมคิดว่ามุมมองวันนี้ฮะการการมีการสัมมนากันวันนี้เพื่อเพื่อเน้นเรื่องความเข้าใจนะครับเน้นว่าเเรายืนอยู่ตรงไหนแล้วเราได้เข้าใจพื้นฐานของการร่วมมือกันตรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นการลงทุนในประเทศลาวยกตัวอย่างนะครับว่า ลาวมีรัฐบาลเขามีนโยบายอย่างไรและเปิดในเรื่องไหนบ้างที่ให้นักลงทุนชาวไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนส่วนส่วนตัวเราก็เหมือนกันเราจะได้ตั้งรับถูกว่าในกรณีในอนาคตที่จะมีนักลงทุนมาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยนะครับเราพร้อมจะเปิดร่วมลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างไรรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานด้วยก็ดีหรือตำแหน่งหน้าที่การทำงานที่บ้านเราจะปิดไม่รับไม่ให้เขาทำหรือตำแหน่งไหนที่ให้สามารถจ้างเขาได้อันนี้ก็เป็นความชัดเจนที่จะเริ่มทำให้ผู้ประกอบการในเมืองไทยรวมถึงไม่ว่าจะเป็นบุคลากรเองนะครับแล้วก็คนที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่เนี่ยได้มีความเข้าใจมากขึ้นว่าแนวโน้มที่เราจะต้องเตรียมรองรับตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
และนี่คือการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกและภาคราชการก่อนการก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก สาม ปีข้างหน้ากฤษดาพงษ์แววค่ายหงถ่ายภาพจากกิจแววค่ายหงรายงาน ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเอง ให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ ห้าคูณเจ็ด นิ้ว ฟรีทันที หนึ่ง ใบ โทรจองคิววันนี้ที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จังหวัดตราดนะครับส่งนักกีฬาเยาวชนร่มบินร่วมการแข่งขัน Thailand Paramotor King Cup Southeast Asia Championship Open สองพันสิบสอง ครับ นางสาวเบญจวรรณ อามเปริงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวให้โอวาทพร้อมมอบเงินสนับสนุนของทางจังหวัด ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดและสมาคมกีฬาจังหวัดตราดจำนวน สามหมื่นสองพัน บาทให้กับคณะนักกีฬาเยาวชนร่มบินจากชมรมกีฬาทางอากาศและการบินจังหวัดตราดจำนวน หก คน ที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันร่มบินในรายการ Thailand Paramotor King Cup Southeast Asia Championship Open สองพันสิบสอง ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้ที่จังหวัดชลบุรี นายธนวัฒน์รัตนธรรมปฏิบัติงานแทนผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดกล่าวว่าการแข่งขันกีฬาในรายการดังกล่าวจัดขึ้นที่สนามกีฬาทางอากาศและการบินหนองค้อตำบลห้วงขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งทางสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์โดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นองค์นายกสมาคมจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนากีฬาทางอากาศให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจังหวัดตราดโดยชมรมกีฬาทางอากาศและการบินจังหวัดตราดได้จัดส่งนักกีฬาเยาวชนทั้งชายและหญิงจำนวนหกคนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าทางจังหวัดพร้อมที่จะสนับสนุนการแข่งขันกีฬาในทุกระดับเนื่องจากการแข่งขันกีฬาเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติดอย่างไรก็ตามการที่ชมรมกีฬาทางอากาศและการบินจังหวัดตราดได้วางแผนที่จะจัดการแข่งขันร่มบินข้ามไปยังเกาะช้างเพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาร่มบินและการท่องเที่ยวในพื้นที่ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางจังหวัดมีความเห็นด้วยซึ่งจะได้มีการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมตั้งคณะกรรมการดำเนินการขึ้นต่อไป
มีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนพัฒนาในเรื่องของกีฬาทุกๆสมาคมอยู่แล้วทีนี้ในเรื่องของชมรมกีฬา ร่มบินของของจังหวัดตราดเนี่ย ตอนนี้กำลังมีนักกีฬาในดาวรุ่ง ซึ่งซึ่ง ได้มีผลงานในเรื่องของการชิงแชมป์แห่งประเทศไทยแล้วก็ ในเรื่องของการแข่งขัน ซึ่งได้รับเหรียญทองมาในในส่วนของ นักกีฬาชายแล้วก็นักกีฬาหญิง ซึ่งได้หลายเหรียญทองแล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานรวมมา ทีนี้เป็นเป็นการแข่งขัน ที่ที่จะถึงเนี่ยเป็นเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ ในส่วนของ ลมบิน ซึ่งทางสมาคมลมบิน และทางอากาศแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยได้จัดขึ้นที่ ชลบุรี ทีนี้ในในครั้งนี้เนี่ย ทางชมรมกีฬาลมบินของจังหวัดตราดได้ ได้ จัดส่งนักกีฬาเพื่อเพื่อเข้าแข่งขันในรายการดังกล่าวนี้แล้วก็ เข้าเข้าหารือ แล้วก็ขอคำแนะนำจากท่านผู้ว่าแล้วก็ให้ให้เพื่อให้ท่านได้ ได้ให้โอวาทในการแข่งขันซึ่งซึ่งจะเดินทางไปร่วมแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็มอบเงินสนับสนุนในส่วนของ เงินมูลนิธิสมาคมกีฬาจังหวัดตราดครับในในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง กันยายนที่จะถึงนี้ที่ชลบุรี
จังหวัดตราดนะครับเร่งดำเนินการพัฒนาชุมชนหมู่บ้านเป็นชุมชนปลอดภัยตามโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมหาดไทยร่วมสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ นายประทีปจงสืบธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวระหว่างการประชุมโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมหาดไทยร่วมสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินโครงการ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ปีมหาดไทยร่วมสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนโดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนร่วมกันพัฒนาชุมชนหมู่บ้านเป็นชุมชนปลอดภัยทุกจังหวัดทั่วประเทศในส่วนของจังหวัดตราดได้มีการตั้งคณะกรรมการอำนวยการโครงการนี้ขึ้นเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองข้อมูลที่ได้รับจากการเสนอมาจากภาคประชาชนและหน่วยงานต่างๆเพื่อเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตราดสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขโดยในเบื้องต้นได้มีการจัดทำบัญชีจุดเสี่ยงภัยจากการจราจรในจุดกลับรถแต่ไม่มีช่องชะลอเลี้ยวบริเวณถนนสุขุมวิทในพื้นที่จังหวัดตราดซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงการทางจังหวัดตราดจำนวนหกจุดและจุดเสี่ยงบนถนนในความรับผิดชอบของสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราดจำนวนสามจุดนอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำบัญชีด้านการจราจรทางน้ำตามท่าเรือ สิบเอ็ด จุดซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หกสาขาตราดอย่างไรก็ตามทางจังหวัดยังเปิดรับข้อมูลจุดเสี่ยงด้านต่างๆจากประชาชนอาทิสิ่งสาธารณประโยชน์สิ่งก่อสร้างเช่นป้ายโฆษณาประตูน้ำฝายเป็นต้นทั้งนี้เพื่อให้หน่วยงานเจ้าภาพที่รับผิดชอบร่วมกันปรับปรุงแก้ไขนำไปสู่การเป็นชุมชนปลอดภัยน่าอยู่ในทุกพื้นที่ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมหาดไทยร่วมสร้างความปลอดภัยให้ประชาชน
หากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณ ที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดนะครับเกิดเป็นลมหัวฟาดพื้นเสียชีวิตภายในห้องน้ำของตนเองวันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ เฟซบุ๊ก ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทิมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ